เอาละครับกลับมาในเบรกที่สองนะครับยังอยู่กับเราสองคนนะครับในวัดดาวแล้วก็เสิร์ชวัดวานะฮะอ่ะ
ครับ
อยากจะคุยกับเราก็เหมือนเดิม สี่หกสี่สองสองศูนย์ เป็น เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับเมื่อกี้เกริ่นเอาไว้เกี่ยวเรื่องของการให้กำลังใจแบบผิดที่ผิดทาง
ครับ ครับ
เขาบอกว่าแบบนี้ก็มีด้วยนะครับเป็นเรื่องของชาวเน็ตที่แห่ให้กำลังใจคนขายยาบ้าที่ถูกตำรวจจับ
ครับ
เขาบอกว่าคนขายยาบ้ามันผิดตรงไหนอาจจะเป็นเรื่องของการโพสต์นะครับ
ฮะ ใช่เหรอ โพสต์งี้
เออ <laughs> ข้อมูลหยิบมาจากเว็บไซต์ของ แคทดัม นะฮะเขาบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลามีข่าวการจับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ายาเสพติดเนี่ยเราก็จะเห็นชาวโลก ชาวเน็ตนะก็พร้อมใจกันรุมประณามใช่ไหม
ครับ
กับสิ่งที่ทำแต่เคสเนี่ยมันผิดที่ผิดทางเพราะมีคนให้กำลังใจ
ครับ อืม
ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะฮะมีโลกออนไลน์เนี่ยโลกออนไลน์ก็ได้แชร์คลิปวิดีโอการจับกลุ่มตัวแม่ค้ายาไอซ์คนหนึ่งอยู่ที่ชลบุรี ซึ่งรายงานบอกว่า ในภาพเนี่ยเป็นการล่อซื้อยาของเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยหลังจากเจ้าที่เห็นผู้ต้องหาขับรถเก๋งเข้ามาปุ๊บแสดงตัวเลย
โอ้
ก็เข้าไปประกบจับหัวจับท้ายแสดงว่า
ย ยาวเลยเนี่ย ของกลางขนาดเมื่อกี้นี่ยาวมะยาวนะครับยังไงก็
เยอะเยอะนะเยอะนะ
ยังไงก็ต้องมีประมาณ
ก็
ยี่สิบ
ตรวจค้นภายในรถนะไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ครับ
แต่ จึงให้เจ้าที่เนี่ย
ให้ผู้หญิงมาค้นใช่ไหม
ค้นตัว ค้นตัวจนพบยาบ้าจำนวนสิบถุง
ครับ
ถุงละสองร้อยเม็ดคิดเป็นมูลค่าก็
ครับ
เจ็ดแสน บาทแล้วก็พบยาไอซ์อีกยี่สิบสี่ถุงโอ้ยัดยังไงวะเนี่ย
ครับ
มูลค่า หนึ่งแสน บาทซุกอยู่ในเสื้อยกทรงทั้งสองข้าง
อือหือ
จึงนำไปตัวไปสอบสวนพร้อมตั้งข้อหาครอบครองยาเพื่อจำหน่ายแล้วก็เตรียมที่จะขยายผลจับกลุ่มต่อไปหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปบอกว่ามีชาวเน็ตเยอะเลยนะ
ครับ
มาแสดงความเห็นใจ
อืม
โดยมีหลายๆเห็นหลายๆความเห็นนะครับแก้ตัวให้กับเธอว่าอาจทำไปเพราะว่าหมดหนทางทำหากินและอย่าไปซ้ำเติมเธอเพราะหากวันใดที่คุณล้มแบบเขาคุณอาจจะถูกซ้ำเติมบ้างก็ได้
อืม
อันนี้มุมมองของเนคิดว่าไงเรื่องนี้คนทำเรื่องของยาแล้วก็
เออมุมมองของผมว่าผมไม่ไม่จะไม่พูดอะไรมากนะเพราะว่าผมผมก็ว่าจริงๆแล้วนะถามว่ามันผิดไหมมันผิดแน่นอนครับมันผิดแน่นอนเหมือนตัวผมเนี่ยถ้าไม่ผิดจากอย่างเงี้ยผมคงไม่ติดคุกหรอก
เออผิดนะ อืม
ถ้าไม่ผิดผมคงไม่ติดคุกหรอกนี่ผมขนาดผมโดนยาบ้าครั้งเดียวโดนแค่ โดน <chuckles> โดนเอ้ยโดนยาไอซ์ครั้งเดียวโดนแค่ศูนย์จุด
กรรม
สามแปดห้าซึ่งไม่ถึงครึ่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 งกรัมไม่ถึงครึ่งจี
เออ
เนี่ยผมโดนด่ายันวันนั้นถึงวันเนี้ย
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกินกี่กรัมนะแบบประหารชีวิตได้เลยอ่ะ
เอ่อ
ห้าสิบมะ
ไม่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 รู้จำไม่ได้แต่
มันมีมันมีโทษของเขา
มันวัดเมตรมันวัดเมตรสุดอันเนี้ยยาบ้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งมัดกับสเก็ตเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่
แต่ไอ้เนี่ย
ไอไอไอตรงไอตรงยาบ้าหนึ่ง
จำนวนเนี้ยจำนวนเนี้ย
ไอตรงยาบ้าหนึ่งมัดเนี่ยยังไงก็ยกขึ้นมาเนี่ยเกินยี่สิบปี เกินยี่สิบปียังไม่รวมยาไอซ์เพราะว่าทุกอย่างต้องเอาไปวัดเป็นเมตรบริสุทธิ์น่าจะไม่ต่ำกว่าสามสี่สิบปี
อืม
น่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบปี
ก็คือสรุปผิดก็ต้องว่าไปตามผิดอ่ะ
ครับ
นึกป่ะเรื่องของความเห็นใจก็อีกส่วนหนึ่งแต่เรื่องนี้
ครับ
ถ้ามันไปขยายผลเนี่ยไอ้เรื่องยาต่างๆมันอาจจะทำลายหลายสิ่งหลายอย่าง
คือจะบอกว่าใช่ทุกคนน่ะทุกคนน่ะเลือกเกิดไม่ได้นะทุกคนเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเดินได้บางคนที่คนที่บอกว่า
อืม ทางออกใช่ไหม
คนที่เออคนที่บอกว่าทางเดินคนเราไม่เหมือนกันเนี่ยใครจะเข้าใจอ่ะ เพราะอะไรตัวเราเท่านั้นที่รู้ว่าทำอะไรแล้วทำเพื่อใครสู้ๆนะคะติดคุกไม่ตายใช่อันเนี้ยอันเนี้ยใช่ติดคุกไม่ตายใช่แต่ว่าไอ้ที่บอกว่า
ติดคุกไม่ตาย
คนทุกเราคนทุกคนไม่มีใครอยากเลือกเดินทางนี้แต่จำเป็นอันนี้ก็คือ คือแล้วแต่แต่ละคนฝ่ายดีกับฝ่ายไม่ดีอย่างผมเนี่ยก็เหมือนกันผมคือฝ่ายไม่ดีผมตอนนั้นผมฝ่ายไม่ดีผมฝ่ายชั่วง่ายๆตอนนั้นผมฝ่ายชั่วเอง
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งตรงนี้มันเป็นผลกรรมที่เราต้องรับเราต้องรับแต่จะบอกว่าถ้าจะบอกว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ทำเพราะความจำเป็นในกรณีนี้ผมว่าไม่เอ่อ
ไม่ใช่เหตุผล
จะพูดยังไงเอ่อ
ไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง
ผมกรณียา <laughs> ยาหนึ่งลูกกับ ยาไอซ์จำนวนนี้มันไม่น่าจะเป็นอันนี้ขอโทษนะครับถ้าถ้าพูดแรงไป
อ่ะ
มันไม่น่าจะเป็นความในมุมมองของคนที่ที่เคยขายยามาด้วยกันนะ
อ่า อ่าอ่า
ไม่น่าจะเป็นความจำเป็นเพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นถือว่ารายใหญ่
ไม่ไม่เขาอาจจะเป็นต้องการใช้เงินเยอะไง
อืม
หรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้แต่ว่าถ้าแต่มันเป็นเรื่องที่ดีที่ไม่ใช่ไม่ซ้ำเติมเนี่ยการไม่ซ้ำเติมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีแต่การ เอ่อ ยังไงอะสนับสนุนหรือพูดว่า ขายยาบ้านผิดตรงไหนมันเป็นเรื่องที่ผิดประเด็นนะครับการไม่ซ้ำเติมเนี่ยดีการการไม่ซ้ำเติมคนเนี่ยดีคือ
อืม อืม ถูกต้อง
คือเราพูดได้ว่าอ่ะไม่เป็นไรนะวันนี้เราพลาด
อืม
ถ้าจะพูดให้ถูกนะวันนี้เราพลาด
ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่คุณทำ
ใช่ยอมรับในสิ่งที่ทำรับโทษไปแล้วออกมาเริ่มต้นกันใหม่กลับตัวกลับใจทุกคนให้อภัยคำพูดแบบนี้ต้องสมควรสมควรใช้มากกว่านะครับ
กลับตัวกลับใจกลับใจใหม่ อืม อ่ะ ก็ก็ถือว่าเรื่องของกำลังใจให้กันได้
ใช่คือถ้าออกมาแล้วน้องกลับใจพี่เชื่อว่า ทุกคนอ่ะ
ก็พร้อมจะให้โอกาส
พร้อมให้โอกาสคือหลายคนนะที่บอกว่าไปให้โอกาสพวกนี้ทำไมพวกนี้เดี๋ยวมันก็ทำอีกลองให้พวกนี้ลงชื่อไว้อะเอาลงชื่อไว้แล้วก็ลงชื่อไว้เลยใครที่คิดว่าไม่ควรให้โอกาสนักโทษที่ปล่อยจากเรือนจำ
อืม
แล้วพอเสร็จเวลาอ่ะสมมติคนออกจากเรือนจำออกมาแล้วก็บอกว่าเออขอสมัครงานอยากทำงานตรงนู้นตรงนี้แล้วบริษัทไม่รับเนี่ยผมไม่รับเพราะเนี่ยอ่ะเอาชื่อไปบ้านเลขที่ไป
อืม
คนพวกนี้แหละที่บอกอย่าให้โอกาสจะได้ให้คนที่ออกมาเนี่ยอย่างพวกผมเนี่ยที่ติดคุกแล้วออกมาเนี่ยจะได้ให้กลับไปเป็นโจรอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้เหรอแล้วก็แล้วก็ดูดิได้ผมผมกลับไปเป็นโจรได้แต่ขอขอจับพวกคุณที่เป็นคนบอกว่าอย่าไปให้โอกาสมันมารวมอยู่ในพื้นที่เดียวกันได้ไหมพวกผมจะได้เลือกถูกว่าผมจะไปหากินพื้นที่ไหนดี
เออ
เอาไหมเอา
โอ้ยอันนี้อาฆาตเคียดแค้นนะเนี่ย
อันนี้อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้านักโทษมีทั้งหมดหนึ่งล้านคน
อ่ะ อ่า
คุณบอกว่าไม่ให้โอกาสร่วมกันต่อต้านอย่าให้โอกาส อ่านักโทษหนึ่งล้านคนนี้ออกมา
อืม
ไม่มีงานทำไม่มีอะไรสุจริตทำเพราะโดนปิดกั้นแล้วหนึ่งล้านคนนี้จะทำอะไรอ่ะ ก็ทำอย่างเดิมไง
อืม
ฉกชิงวิ่งราวฉกชิงวิ่งราวถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันส่งเสริม
ขอพื้นที่หน่อย
เออขอพื้นที่หน่อยไม่ต้องพื้นที่ไม่ต้องใหญ่มากอ่ะขอพื้นแต่ขอพื้นที่ให้คนอย่างพวกเรา
อืม
ยืนบ้าง
ครับ
นะครับ
โอเคมาอีกหนึ่งเรื่องครับเป็นเรื่องของยาเหมือนกัน เขาบอกว่าหัวอกคนเป็นพ่อนายตำรวจสุโขทัยน้ำตาร่วงนะครับ ลูกโดนรวบค้ายาไอซ์แล้วก็ยาบ้านะครับ ข้อมูลจาก Manager Online นะครับ เขาบอกว่าเจ้าที่สืบสวนสภ.เมืองเก่าทำการล่อซื้อยาบ้า หนึ่งพัน เม็ด
ครับ
จากนายเอแล้วกัน นามสมมุตินะฮะนายเอโดยนัดส่งของภายในตลาด เมื่อถึงเวลาปุ๊บนายเอโผล่มาพร้อมกับขี่จักรยานยนต์มานำยาบ้ามาส่งให้สายที่ล่อซื้อ เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวจับกุมทันทีปรากฏว่านายเอเนี่ยก็ซัดทอดไปถึงนายบีว่ายาเนี่ยของไอ้บีนะ
ครับ
ซึ่งบีเนี่ยเป็นลูกของ นายตำรวจคนหนึ่งที่รับราชการอยู่ในสุโขทัย เจ้าที่ก็ตามไปจับกุมบีขณะที่บีกำลังขี่จักรยานออกจากบ้าน พร้อมเจอยาบ้าอีก หนึ่งพัน เม็ดแล้วก็ยังมียาไอซ์อีก หนึ่งจุดแปดหก กรัม
ครับ
ถูกทิ้งอยู่ข้างๆรถจักรยานยนต์ ก็เลยคุมตัวทั้งนาย เอ นาย บี มาสอบสวนระหว่างสอบปากคำเนี่ย พ่อของ บี ซึ่งเป็นตำรวจ
ครับ
ก็ได้เดินทางมาหาลูกชายที่โรงพัก ทันทีที่เห็นหน้าห้าพ่อนะ นายบีเนี่ยร่ำไห้ขอโทษแล้วก็กราบแทบเท้าพ่อ ขณะที่ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็ได้กล่าวตำหนิลูกชายทั้งน้ำตาบอกว่า ทำแบบนี้ทำเพื่ออะไรเพื่อเงินเหรอเงินทองพ่อก็ให้ใช้ตลอดเคยนึกถึงพ่อบ้างไหมว่าจะต้องถูกเจ้านายตำหนิความผิดของลูกครั้งนี้พ่อไม่สามารถช่วยได้ลูกต้องรับผิดชอบเอง
อืม
อันนี้ก็ถือว่า พ่อก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้ใช้อำนาจหน้าที่ในเรื่องของตำแหน่ง
ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ใช่ พูดถึงคดีเออพูดถึงคดีพวกนี้พี่จำได้ไหมที่ครั้งหนึ่งที่ผมเคย
จำไม่ได้
ที่เคยเป็นข่าวที่ผมเคยโดนดราม่าเรื่องที่โพสต์เฟซบุ๊กว่า รุ่นพี่แถวบ้านนู่นนี่นั่นที่ผมแบบว่าจะโละจะไอ้นี่ใหม่อ่ะจะจัดระเบียบวัดดาวใหม่ที่มีช่วงที่เป็นดราม่าที่บอกว่าที่โดนคนออกมาด่าว่ามึงเป็นใครวะมึงถึง
อ่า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  ใหญ่ไปไหนวะ
ใหญ่มาจากไหนวะอะไรเงี้ยแล้วมึงมีสิทธิ์อะไรรุ่นพี่ก็คือรุ่นพี่รุ่นพี่นู่นนี่นั่นที่ผมบอกว่ารุ่นพี่ชวนเด็กไปทำไม่ดีนะ
เออ อ่าอ่า
วันนี้รุ่นพี่คนนั้นแถลงข่าวคู่กับพี่เก่ง
อ่า
โดนจับคู่กับพี่เก่งเลยนะคือตอนแรกผมก็ไม่รู้
วันนี้เหรอ
วันนี้แหละคือผมไม่รู้ผมดูข่าวพี่เก่งอยู่แล้วหันมาข้างๆเอ้าไปแถลงข่าวร่วมกันเหรอวะ
เขามีเขามีคดีเหมือนกันเหรอ
ก็โดนจับไปแล้วไงแล้วก็เด็กที่ไม่เชื่อผมอีกหนึ่งคนโดนไปด้วย ส่วนพวกที่เชื่อเนี่ยเชื่อพวกที่เชื่อฟังผมเนี่ยที่ที่ทำตามที่ผมบอกที่ไม่ไปไม่ไปกับเขาเนี่ย
อ๋อ อ่า
อยู่อยู่ยังอยู่กันครบแต่ไอเด็กคนนี้มันค่อนข้างที่จะไม่เชื่ออยู่แล้วจะเป็นเด็กคนเดียวที่ไม่ค่อยเชื่อที่โดนผมกระทืบบ่อย
อืม
โดนรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดว่าถ้าจำไม่ผิดรุ่นพี่คนนี้โดนสามสิบหกคดี
โอ้หลายกระทงอยู่นะ
ปล้นชิงทรัพย์ร่วมปล้นร่วมชิงทรัพย์ร่วมปล้นร่วมชิงทรัพย์
เขาสะสมแต้มเหรอสะสมคะแนนเหรอ
ไม่รู้อ่ะสามสิบหกประมาณสามสิบหกคดีส่วนเด็กคนนี้โดนน่าจะโดนร่วมปล้นหรือร่วมชิงทรัพย์
เยอะมากอ่ะ อ๋อร่วมด้วย
แล้วเคยมีประวัติแล้วด้วยครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นมันศาลเด็กแต่ตอนนี้มันสิบเก้าแล้วยังไงตัดมาตัดมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบปีเนี่ยคือคือที่ผมจะบอกว่า
โอ้โชคชน โชคชน
เวลาผมทำอะไรผมโพสต์อะไรเนี่ย
อืม
ผมมีสาเหตุของผมเสมอแต่บางทีเราก็ไม่สามารถพูดณตอนนั้นได้ว่าคืออะไร
อ่า คืออธิบายได้ไม่หมดหรอกคือนะวะ
ใช่แต่วันนี้มัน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 อธิบายแล้วเพราะเดี๋ยวออกออกข่าวก็จับขาโจวัดดาวนู่นนี่นั่นแล้วก็ข่าวก็มาพี่นี่เด็กในกลุ่มพี่เปล่านู่นนี่นั่น
อ่าอ่า มันก็โดนหางเลขไปด้วยอ่ะ
ไม่โดนหรอกเพราะผมเคยโพสต์ไปแล้วเนี่ย
อืม
ผมเคยเตือนไปแล้วไง
อืมอืม
ผมเคยเตือนไปแล้วไง
อืมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาตามติดเรื่องของอีกหนึ่งอาชีพที่มักจะมาพร้อมกับคำต่อว่าต่อขานคือต้องบอกว่าทุกอาชีพอ่ะมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีแต่อาชีพนี้โดนด่าประจำเนื่องจากอาจจะเป็นเรื่องของไม่รับผู้โดยสารบ้าง
ครับ
หรืออาจจะมีพฤติกรรมไม่ดีบ้างคิดว่าหลายคนคงรู้ละแล้วว่าเราหมายถึงอาชีพอะไรเดี๋ยวไปหน้ามาคุยกันครับ
ครับ